สวัสดีค่ะ นักเรียนที่กำลังเรียนภาษาไทยทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวก่อน Let me introduce myself. My name's Som. My name's Som O, but you can call me kru Som. Right, I teach English to Thai students, but today I've had some ideas of presenting some Thai vocabulary to people who are learning Thai, and I think it's such a good idea to learn Thai vocabulary or Thai sentences from the context, especially context from online social media that you might have known about it, you might have read about it. This news is from Bangkok Post. มาจากหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์นะคะ ครูคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีที่ครูจะนำเสนอข่าว แล้วก็พาพวกเราแปลเป็นภาษาไทยนะคะ จะได้คำศัพท์ภาษาไทยด้วย หัวข้อข่าวนี้บอกว่าเกาะช้าง Resort sues expat guest over bad review คำศัพท์ที่พวกเราควรรู้นะคะ คำแรกเลยคือคำว่า resort ภาษาไทยเรียกว่าโรงแรม หรือหลายคนคนไทยทับศัพท์ ทับศัพท์ก็คือใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษพูดเลย นั่นก็คือ resort คนไทยทับศัพท์เรียกว่า resort อ่าหรือบ้านพักตากอากาศ บ้านพักตากอากาศ sues แปลว่า ฟ้อง ดังนั้น สถานที่บ้านพักตากอากาศ หรือว่าโรงแรมในเกาะช้างนั้นก็ได้ฟ้อง expat แปลว่าชาวต่างชาติ expat guest guest แปลว่า แขก ดังนั้นก็จะแปลว่า แขกชาวต่างชาติ แต่เอ ฟ้องในเรื่องอะไร over bad reviews bad review review คนไทยใช้ทับศัพท์เช่นเดียวกัน คนไทยพูดว่า review review ดังนั้น review ที่แย่ๆ review ที่เสียเสียหายหายนั่นเองค่ะ อ่ะคราวนี้พูดเป็นภาษาไทยพร้อม kru som นะคะ หัดพูดเป็นภาษาไทยพร้อมกันนะ ก็จะได้ว่า ก็จะได้ว่า โรงแรมที่เกาะช้างนั้นก็ได้ฟ้องแขก ชาวต่างชาติ ในเรื่องรีวิวแบบแย่ๆ รีวิวเสียเสียหายหายนะคะ ครูขออนุญาตเขียนเป็นภาษาไทยให้นักเรียนที่ได้เรียนตัวอักษรภาษาไทยมาบ้างแล้ว ได้เห็นหน้าตาของคำนะคะ นั่นคือคำว่าชาวต่างชาติ ชาว ต่าง ชาติ อ่า ชัดเจนนะคะ ครูขอใช้ภาษาคาราโอเกะนะคะ ตรงนี้ ชาว ต่าง ชาติ ก็จะประมาณนี้ ชาวต่างชาติแปลว่าอะไร What does it mean? What does ชาวต่างชาติ mean? แปลว่า expat นั่นเองค่ะ foreigners นะคะ อีกคำหนึ่งคือคำว่าแขกนะคะ guest นั่นเองค่ะ เอาล่ะ เราไปดูที่เนื้อหาข่าวกัน ประโยคเดียวพอนะคะ ตรงนี้ กลัวเนื้อหาจะยากจนเกินไป แล้วคนเรียนจะรู้สึกว่าโอ้ยากจังเลยไม่เรียนกับ kru som แล้ว จริงๆไม่ยากค่ะ ครูพยายามทำให้มันง่าย โดยเอาเนื้อหาที่ยากมาทำให้น่าเรียนนะคะ ลองดูว่าจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่า Let's see how good I am with this. Alright. อ่านพร้อม kru som เนอะ A เกาะช้าง resort sued an American resident of Thailand for defamation over a negative review posted online. ตัวนี้ไม่น่าจะยากละอะถ้าเป็นภาษาไทยนิดนึงก็จะได้ว่า โรงแรมเกาะช้างนั้น ฟ้อง คนที่พักอาศัย ผู้พักอาศัย ชาวอเมริกันที่อยู่ในประเทศไทย ในเรื่องอะไร defamation defamation แปลว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ I know it's pretty long, this word. ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง เดี๋ยวครูขอเขียนเป็นภาษาไทยให้นะคะ ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง เอาละค่ะ คำว่าชื่อเสียงแปลว่า fame ชื่อ เสียง Many of you probably know the word ชื่อ means name. เสียง is sound. Together it means fame นะคะ ชื่อเสียง fame or what other people know about you, what other people perceive about you ชื่อเสียงนะคะ reputation นั่นเอง ดังนั้น defamation แปลว่าทำให้เสื่อมเสีย เสื่อมเสีย is to give a bad image to something. So ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง means to give a bad image or to give someone a bad name นั่นเองค่ะ Over a negative review review แปลว่า review คนไทยเรียกว่า review review ที่ลบลบ review ที่แย่ๆ ที่โพสต์ออนไลน์ คนไทยใช้ทับศัพท์เช่นเดียวกันค่ะ ใครที่เรียนมาถึงตรงนี้แล้วและยังเข้าใจ kru som พูดนะ หรือเข้าใจแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครูว่าพวกเราเก่งแล้วนะคะ ดังนั้นเรียนแบบนี้ต่อไปคุณจะคุณจะได้คำศัพท์มากยิ่งขึ้นนะคะ เอาล่ะ ประโยคต่อไปนะคะ คือตัวนี้ค่ะ ครูขอกระโดดมาที่นี่เลยนะ Under Thailand's tough criminal defamation laws, Mister Barnes could face up to years, up to two years in prison if found guilty. ภายใต้ under แปลว่าใต้ใช่ไหมคะ ภายใต้อะไร ภายใต้กฎหมาย laws แปลว่ากฎหรือกฎหมาย ภายใต้กฎหมายที่ในเรื่องของการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงในทางอาชญากรรม criminal อาชญากรรม ที่รุนแรง tough แปลว่ายากใช่ไหม แต่คราวนี้กฎหมายเราจะไม่ใช้คำว่ากฎหมายยาก เราจะใช้คำว่า กฎหมายที่รุนแรง right? We don't say กฎหมายยาก but we say กฎหมายที่รุนแรง กฎหมายที่ร้ายแรงนะคะ ของประเทศไทย แต่นี้ก็จะได้ว่าภายใต้กฎหมายในทางทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงทางอาชญากรรมที่รุนแรงของประเทศไทยนั้น คุณบาร์นส์เนี่ยก็ติดคุกสองปีได้เลยนะ เอาล่ะนักเรียนครูให้คำศัพท์คำนี้นะคะคำว่า in prison in prison ภาษาไทยก็คือติดคุกคำว่าคุกนะคะ cook <laughs> ไม่ได้แปลว่าทำอาหารนะตรงนี้ แปลว่า to be in jail in jail in prison นั่นเองค่ะ คุก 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 หรืออีกคำที่ความหมายเหมือนกันก็คือ ติดตาราง ติดคุก ติดตาราง นั่นเองค่ะ หลายคนน่าจะรู้จักคำว่าติด เช่น รถติด ใช่ไหม ติดก็คือ to be stuck to be stuck แต่ตรงนี้ติดคุกแปลว่า to be stuck in prison นะคะ to be in jail นั่นเองค่ะ if found guilty guilty แปลว่าผิด ถ้าพบว่าทำผิด ถ้าพบว่าทำผิด นั่นเองค่ะ โอเคล่ะ ครูขอฝากไว้ประโยคสุดท้ายนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปอ่านต่อครูคิดว่า โอเค เลเวลค่อนข้าง advanced ต่อไปประโยคนี้ค่ะ พวกเราขาขอเป็นประโยคสุดท้ายแล้วกันเนาะอ้าว สู้ๆค่ะ Mister Barnes, who works in Thailand, was arrested by immigration police and returned to เกาะช้าง where he was held in jail for two nights before being freed on bail. <gasps> โอ เอ็ม จี อ่ะมา คุณบาร์เนี่ย เป็นคนที่ทำงานในประเทศไทย คำนี้แปลว่าทำงาน works แปลว่าทำงาน คุณบานคนที่ทำงานในประเทศไทยนั้น ได้ถูกจับ was arrested แปลว่า ถูกจับกุม ถูกจับกุม นะคะ immigration police immigration police คือตำรวจตมเราพูดย่อๆว่าตำรวจตมตำรวจก็คือ police ตมก็คือตรวจคนเข้าเมือง ตม stands for ตรวจคนเข้าเมือง And return to เกาะช้าง returned กลับมาที่ และกลับมาที่เกาะช้าง ที่ที่เขาถูกจับเข้าคุก Held in jail ถูกจับเข้าคุกเป็นเวลา two nights สองคืน ก่อนที่จะถูกปล่อย คำว่า bail คือประกันตัว ประกันตัว
ประกันตัว
นะคะ being freed ปล่อย ปล่อยให้เป็นอิสระ ปล่อยให้เป็นอิสระ อ่ะ คราวนี้ครูจะพูดเป็นภาษาไทยแล้วนะ I'm gonna speak in a Thai sentence. Let's see if you can follow it. Let's see if you can catch my speaking. คุณบาน คนที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย ถูกจับกุมตัวโดยตำรวจตม แล้วก็กลับมาที่เกาะช้าง ที่ที่เขาถูกจับเข้าคุกเป็นเวลาสองคืน ก่อนที่จะถูกปล่อยประกันตัวได้ นักเรียนคะ และนั่นก็เป็นตัวอย่างการนำเสนอการเรียนภาษาไทยของ kru som นะคะ นั่นก็คือเราฝึกแปลจากข่าวที่เราอ่าน แล้วก็อาจจะต้องอาศัยการเปิด dictionary นะคะ เปิดพจนานุกรม dictionary ช่วยด้วย แล้วก็ถามเพื่อนคนไทยว่าคำนี้ใช้ยังไง คำนี้พูดว่าอย่างไร คำนี้คนไทยเขาใช้กันยังไงนะคะ แล้วคุณจะเก่งขึ้นจริงๆเลยค่ะ อันนี้ครูรับประกันได้ ครูการันตีได้เลยว่าเราจะเก่งขึ้น แล้วก็พูดเก่งขึ้น อ่านเก่งขึ้นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบการเรียนแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้ครูรู้ด้วยนะคะ ถ้านักเรียนเห็นว่าเป็นประโยชน์ ครูก็จะทำออกมาให้ในรูปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ If you think this is useful for your Thai learning, please let me know in the comment. Alright, and thank you for watching. See you. Bye bye.